ดูแต่ยอดคนอื่น แต่ไม่ได้ดูวิธีการทำเขา บอกเลยนะคะทำไงก็ไม่ประสบความสำเร็จแบบเขาแน่นอน
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากจะเป็นการออกมาแจ้งเตือนหลาย ๆ คนมากกว่านะคะสำหรับหลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะเข้ามาทำงานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านไหนก็ตามเกี่ยวกับงานออนไลน์หรือว่างานด้านอื่น ๆ แต่วันนี้อยากจะคุยกันในเรื่องของงานที่เรามาทำ youpik กันนะคะสำหรับแอป youpik ตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมากเรื่อย ๆ แล้วนะคะ หลังจากที่ได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนผู้ดูแลผู้บริหารใหญ่กันไปนะคะ ตอนนี้ก็คือแอป สร้างรายได้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้กลับมาครบถ้วนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้ไหม ก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้ แต่ว่าแน่นอนค่ะ ความรวนปวนแปรมันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่คิดอยากจะเข้ามาทำมาหารายได้กับแอป youpik นะคะ อันนี้อยากจะเตือนอย่างยิ่งมากๆเลย นั่นก็คือว่าการที่นะเริ่มต้นหลายๆคนเข้ามาอาจจะแบบว่าไปดูจากยอดรายได้ของคนนู้นคนนี้ใช่ไหมพอเห็นแล้วทำให้เราตาลุกวาว แต่ว่าเราอาจจะลืมไปว่าเรามัวแต่มองแค่รายได้ เราไม่ดูแค่วิธีการวิธีทำของเขา ซึ่งคนที่เข้ามานะคะ โดยใส่รหัสคำเชิญแม่โอลิแม่โอลิมักจะย้ำเตือนแล้วก็บอกอย่างสม่ำเสมอว่า ไม่ต้องรีบ ให้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้แอปมันยังไม่เสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ถึงวิธีการที่จะดักทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเราเนี่ย เราก็จะทำได้อย่างราบรื่น เพราะมันก็จะมีหลาย ๆ คนเหมือนกันที่ไม่ฟังนะมาถึงลงมือทำเลย ตั้งใจเลย แต่ปรากฏว่าไปเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา มันทำให้พอเกิดข้อผิดพลาดปุ๊บก็หมดกำลังใจแล้วก็เลิกทำไปในที่สุด คือมันน่าเสียดายไงทุกคน จริง ๆ แอปเนี้ยมันเป็นแอปที่หาเงินได้แบบ ง่าย ๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุน แต่ถ้าหากว่าเราทำอะไรแล้วเราพลาดพลั้งไปอย่างเงี้ย มันทำให้เราท้อ การที่แบบเราจะไปต่อบางคนก็คือจิตใจเข้มแข็งเขาก็ไปต่อบางคนที่จิตใจอ่อนแอเขาก็เลิกกันไปเนาะ หรือไม่ก็คือแบบเป็นการฟังเรื่องราวของคนทุกคนนี้มากมาย เรื่องราวที่ไม่ได้เกิดกับตัวเราเอง แต่ฟังเขามาเนาะก็อาจทำให้แบบว่าอ่ะไม่ทำแล้วถ้าฟังเรื่องราวไม่ดีมาก็เลิกไม่ทำแล้วฟังเรื่องราวดีๆมาอ่ะทำต่อก็เป็นซับประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าใครที่เปิดแอปมาแล้วเข้ามาสู่แอป youpik แล้วอันดับแรกที่คุณจะต้องทำคือ คุณควรจะหาความรู้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นความรู้พื้นฐาน ความรู้พื้นฐานก็เช่น วิธีการสั่งซื้อทำยังไง ถ้าเราจะคืนสินค้าต้องทำอย่างไร สั่งซื้อให้ลูกค้าต้องทำอย่างไร อันนี้คือความรู้พื้นฐานทั้งหมด ถ้าเราเป็น Youpiker แล้วเราต้องไปซื้อสินค้าหน้า Youpik Choice ไหม ต้องไปผูกบัญชีไหม อันนี้คือพื้นฐานทั้งหมดเลยนะทุกคน แต่สำหรับของแม่โอลี่นะจะมีเป็นกลุ่มกลุ่มใน Facebook นะคะ เป็นกลุ่มส่วนตัวสำหรับคนที่ใส่เฉพาะรหัสคำเชิญแม่โอลี่เท่านั้นนะคะ ก็คือทุกคนที่เข้าไปจะย้ำเสมอว่าอ่ะเข้าไปศึกษาก่อนนะทำเป็นคู่มือมาให้แล้ว ในคู่มือนี้ก็จะเป็นการขั้นศึกษาแบบพื้นฐานทั้งหมดคือพูดง่ายๆหากว่าคุณดูคู่มือจบนะ คุณสามารถทำทำได้เองเลย บอกถึงวิธีการ แก้ปัญหาให้เราด้วย แถมยังบอกถึงอันนี้ไม่ควรจะขาย อันนี้ไม่ควรจะทำ มีหมดเลย อันไหนควรควรเอาอะไรไปขายที่ไหนอย่างไร คือพูดง่ายๆคือ เรามีคุณครบหมดทุกอย่างแล้ว เพียงแค่แบบไม่ต้องใจร้อน ศึกษาก่อนนิดนึง เพราะว่าบางทีคือแบบว่าหลายๆคนที่เข้ามาใช่ป่ะ ใจร้อน บางคนใจร้อนถึงขั้นที่ว่า ลืมแม้แต่กระทั่งจะใส่รหัสคำเชิญแม่อุลี่พลาดเลยไง คือด้วยความที่รวดเร็วมาก ไปกดรหัสกลาง ถ้ากดรหัสกลางคุณก็ต้องเข้าไปอยู่กับบริษัทนะคะ อันนี้ก็คือใครกดรหัสกลางไปแล้ว ไปโหลด Facebook ได้เลยนะคะ youpik Thailand นะ ไปศึกษาหาความรู้เอาในนั้นนะคะ ก็ ไม่รู้นะ <laughs> ช่วยช่วยกันเอง เพราะว่าแม่โอลี่ต้องขอช่วยเฉพาะคนที่ใส่รหัสแม่โอลี่เท่านั้นนะคะสำหรับใครก็ตามนะที่อยากหารายได้ไปด้วยกันกับแอป youpik นะคะ ก็แค่ไปโหลดแอป youpik มานะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสคำเชิญแต่ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่ามันจะไปใส่ตรงไหน ทักมาหากันก่อนได้นะจ๊ะ มีวิดีโอคลิปเล็กๆ ให้คุณไปทำตามแล้วคุณจะไม่พลาดในการใส่นะคะทุกคนอ่ะหรือถ้าหากว่าใครไม่เป็นไรหนูมั่นใจหนูทำเองได้ ก็โหลดแอปมานะคะ สมัครตามขั้นตอนต่างๆ จนถึงกระทั่งใส่รหัสคำเชิญนะคะ ทุกคนใส่รหัสคำเชิญนี้นะคะ หนึ่งศูนย์แปดแปดสี่ห้า นะคะ จากนั้นทุกคนทักมาหาแม่โอลี่ด้วยนะ ตามนี่เลยใต้คลิปนี้นะคะ จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการทักมาหาแม่โอลี่ทุกคนต้องทักมาหาแม่โอลี่นะคะ ทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มมีคนสมัครเข้ามาเยอะแล้วเนาะแล้วก็จะพาทุกคนเข้ากลุ่มไปศึกษาหาความรู้กันก่อนนะทุกคนบอกตรงถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ไม่ประสบความสำเร็จต่อให้คุณมีเงินร้อยล้านพันล้านถ้าคุณไม่มีความรู้ ก็จบก็หมดได้เหมือนกันนะคะ ยังไงสิ่งสำคัญจริงๆ นี่ขอเตือนจริงๆถ้าหากว่าเราคิดอยากจะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แต่คลิปนี้ก็คือตั้งใจที่จะมาทำ youpik แล้ว นิดนึงเหอะหาความรู้เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้นานเลยเพราะแม่ได้ทำคลิปไว้แบบสั้นๆ ในกลุ่มของในกลุ่มเฟซของพวกเรานะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะได้เรียนรู้ตรงจุดนี้ก่อน เพื่อที่จะไปป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันมีปัญหาเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนในแอปอะไรก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่า ถ้าเราทำแบบนี้เราเกิดปัญหาแล้วเราไม่ทำมันดีกว่าแน่นอนใช่ไหมคะทุกคนอาฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าทำอะไรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันหน่อยนะจ๊ะอ้าววันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ